สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรากำลังมาชม นก ชนิดหนึ่งนะครับ เป็นนกหาปลา ตัวดำตรงนี้กำลังงงเงงงเงอยู่ไม่ทราบว่า เป็นลูกนกหรือเปล่า ปกติเรียกนกชนิดนี้ว่าเป็นนกกาน้ำนะครับ
ทำอะไรกันอะ กินแล้ว นะคะ นกกาน้ำ
ปกติตัวจะใหญ่มากนะครับ นกกาน้ำ อันนี้จะเป็นนก ลูกนกหรือจะเป็นนกที่ ป่วยก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ข้างๆตรงนี้จะมีร่องน้ำนะครับ แล้วก็ข้าวก็เพิ่งจะหว่าน ปกติถ้าเป็น ข้าวหว่านใหม่ๆก็สันนิษฐานว่า โดนพิษ แต่นกชนิดนี้ไม่ได้กินเม็ดข้าวนะครับ สังเกตต่อไปครับ น่าจะเป็นลูกนกนะครับ บิน ขยับทีละนิดทีละหน่อย ซึ่งที่บริเวณหัวนั้นขนก็ยังขึ้นไม่ค่อยเต็ม ปกตินี้ถ้าขนหัวขึ้นเต็ม หัวจะใหญ่พอๆกับลำตัวนะครับ มาอยู่ใกล้ๆก็ดูสายตาจะไม่ค่อยดีด้วยหรือเปล่านกตัวนี้ ก็บริเวณตรงนี้จะเห็นน้ำอยู่ใกล้ๆตรงนี้เองนะครับ น้ำก็จะอยู่ใกล้ๆถ้าจะหา คิดว่าสัตว์น้ำปลานี่ก็คงจะยากนะช่วงนี้เพราะเป็นน้ำฝน ก็ แค่นี้พอเบาๆนะครับ ทักทายกันด้วยนกกาน้ำนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ